พ่อช้างแม่พ่อช้างแม่ พ่อพ่อพ่อช้างแม่ พ่อช้างแม่
นี่เพื่อนคุณ
พ่อพ่อพ่อ
หมดเลย
ช้างแม่
อันนี้การเบบี บีบี บีบีเอ
แม่นี่อยู่ไหน ป้าใครมาคนแม่ แม่ช้างตัวเล็กอยู่ไหนมันทำไม แม่ ช้างตัวเล็กกับช้างตัวใหญ่อยู่ในน้ำหรือเปล่าแม่
แม่ช้าง
แม่ช้างตัวนี้อยู่ในน้ำหรือเปล่าแม่
แล้วแต่เลยค่ะลูกลูกอยากให้อยู่ตรงไหน ให้มากินน้ำก็ได้
ให้มัน ให้มันเล่นน้ำ
ค่ะ ให้มันเล่นน้ำ
ให้มันเล่นน้ำแบบไฟ ให้มันเล่น ในน้ำกับมาม่า
ต่อไปช้าง มีช้างตัวไหนอีก
คุณแม่ช้างเบบีอยู่ไหน
โอ้ช้างตัวเล็กอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ตรง ใกล้ๆพี่
ได้ค่ะ ให้พี่เขาดูใช่ไหม
พี่เขาอุ้มช้าง
ได้เหรอ อุ้มไม่ได้ค่ะ แต่อยู่ใกล้ๆกันได้ เพราะพี่เขาอยู่ข้างนอก อ่ะต่อไปเอาช้างตัวไหนอีก ช้างกำลังเล่นลูกบอลนั่น หนูยิ้มเห็นไหม กำลังกลิ้งกลิ้งลูกบอลให้พี่เขาดูอยู่ อ่ะย้ำติดสิคะ อ่ะดูแย้มบ้าง แย้มติดตัวไหน
ตัวนี้
ช้างเล่นลูกบอลเหรอคะ
แม่ช้างนี้อยู่ตรงไหน แม่ช้างนี้อยู่ตรงคุณแม่จ๋าพี่เขาอุ้มไม่ได้เหรอ
ตรงไหนก็ได้ค่ะ ค่ะ
แม่พี่เขาอุ้มไม่ได้เหรอ
ค่ะ
พี่เขาอุ้ม ไม่ได้
เออหนูยิ้มติดแล้ว หนูยิ้มติดตรงไหน ตรงไหนก็ได้ค่ะลูก
ให้ช้างเล่นตรงนี้
ช้างอยู่ข้างบนศูนย์
โอ้ไม่ได้ค่ะ สูงเกิน ให้ช้างอยู่ลานแถวนี้ก็ได้ลูก มีลานกว้างกว้าง ติดเลย
แม่ยายช้างอยู่ข้างบนถุง
ไม่ได้ค่ะ
ว่ามีพื้นที่ที่
ติดสูงเกินไม่ได้ค่ะลูกช้างบินไม่ได้ ต้องติดตรงลาน ใช่ ช้างเดินเล่นแถวลานก็ได้
ทานตัวนี้เปื้อนโคลนหมด ยายช้างตัวนี้เล่นแถวลานนี้
ค่ะ
คุณแม่ช้างตัวนี้อยู่ในน้ำไม่ใช่ช้างตัวนี้อยู่ในน้ำ
ค่ะ
ลืมไป
เหรอ <laughs>
ใช่ ลืม
แกะได้อยู่เหรอคะ อ่าแกะไม่ได้แล้วไม่เป็นไรค่ะลูก เอาตัวใหม่
ว่าคือ เราที่ขอ อะไรเขาไม่เอาที่ขอทิ้งให้
ค่ะ เดี๋ยวมันแกะไม่ได้แล้วค่ะ
แม่อันนี้ต้องอยู่ในทะเลทราย
ไม่ใช่ในทะเลทรายค่ะ ลานกว้างๆเฉยๆค่ะ
ผมอันนี้ต้องอยู่ ในทาง
มันแกะไม่ได้ก็ช่างมันค่ะ ไม่เป็นไร ติดต่อไปเลย
นี่มันอยู่ในน้ำ มาหาแม่ช้างเติมจุ่มจุ่มมาหาแม่
แม่ทะเลหา
คุณยาจ้า คุณยาสามสี่อยู่